สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องไลค์สาระ ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มีเพื่อนๆใน Facebook นะครับ แล้วก็ในช่อง YouTube นะครับ ทักเข้ามาสอบถามบอกว่า เราจะ แบนหรือว่าบล็อกผู้คนในเพจของ Facebook เนี่ยนะครับ เราจะทำได้ยังไง แล้วก็เราจะไม่ให้คนเห็น เพจ Facebook ของเราเนี่ยนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการแบนแล้วก็บล็อกนะครับ คนออกจากเพจนะครับ แล้วก็วิธีการ เลิกเผยแพร่เพจนะครับ ไม่ให้คนเห็นนะครับ ก็ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรานะครับ เข้าไปที่ Facebook ของเรานะครับ แตะเข้าไปที่ Facebook นะครับ อันนี้คือ อันนี้คือหน้าฟีด Facebook นะครับ แล้วก็ ให้เรานะครับมาเลือกที่ สาม ขีดตรงนี้นะครับ ที่เป็นคำว่าเมนูนะครับ ในส่วนของ Android ก็จะ สาม ขีดตรงนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ ให้เรามาคลิกตรงนี้ครับ มากดตรงนี้ครับ กดไปที่เมนูนะครับ จากนั้นเข้าไปที่เพจนะครับ แตะเข้าไป อันนี้ก็เป็นรายชื่อเพจของเรานะครับ ทีนี้เราอยากจะบล็อกหรือว่าแบน คนออกจากเพจไหนนะครับ ก็เข้าไปที่เพจนั้นนะครับ ยกตัวอย่างผมจะเข้าไปที่เพจแรกนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ก็ จากนั้นก็มากดที่ ฟันเฟืองนะครับ ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลย ทีนี้มันก็จะขึ้นมาสู่หน้าการตั้งค่านะครับ จากนั้นกดไปที่ตรงนี้นะครับ ผู้คนและเพจอื่นนะครับ ผู้คนและเพจอื่นๆนะครับ แตะไปเลย จากนั้นก็มากดที่ ผู้ที่ถูกใจเพจนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะ แบนหรือว่าบล็อก นะครับ คนที่ เข้ามาถูกใจเพจของเรานะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ด้านขวามือตรงนี้ก็จะมีคำว่าแบนอยู่นะครับ ลองเลื่อนดูนะครับ ยกตัวอย่างผมจะแบนคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกก่อนนะครับ เพราะว่า จริงๆก็ไม่อยากจะแบนใครนะครับ ทีนี้ผมยกตัวอย่างผมจะแบน อันนี้ก็แล้วกันนะครับ เป็นญาติกันนะ กดแบนไปเลยปั๊บนะครับ แล้วก็มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาถามนะครับ เราก็กดตกลงไปเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้ตรงคำว่าแบนตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีจางๆลงนะครับ ทีนี้ลองแบ็กกลับไปนะครับ ทีนี้ก็ มาดูตรงที่คนที่ถูกบล็อกบน คนและเพจที่โดนแบนนะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีรายชื่อนะครับของคนที่เราแบนเขานะครับ แล้วก็บล็อกนะครับ ไม่ให้เห็นเพจของเรานะครับ หรือว่าไม่ให้มีกิจกรรมอะไรบนบนเพจของเราได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีนะครับ แล้วทีนี้มาดูอีกวิธีหนึ่งในการไม่อยากที่จะให้ผู้คนหรือว่าผู้คนต่างๆเนี่ยนะครับ เห็นเพจของเรานะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนเพจนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเพจนะครับ ผมจะไปที่เพจอีกทีนึงนะครับ แล้วก็มาที่เพจที่ผมทำขึ้นมาใหม่เมื่อสักครู่นี้นะครับ เพจนี้นะครับ สารรูปนะครับ ทีนี้จากนั้นก็ไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเลิกเผยแพร่เพจนะครับ ก็กดไปที่ทั่วไปนะครับ วิธีการนี้นะครับ ถ้าเกิดเรากดเผยเลิกเผยแพร่เพจไปแล้วเนี่ยนะครับ ผู้คนคนสาธารณะนะครับ จะมองไม่เห็นเพจของเราเลยนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ จะมาเจอคำว่าการแสดงเพจนะครับ ตรงนี้จะเห็นคำว่าเผยแพร่ แล้วก็เลิกเผยแพร่นะครับ ให้เรามาเลือกคำว่าเลิกเผยแพร่นะครับ ลองอ่านตรงนี้ดูนะครับ เมื่อคุณเผยแพร่เพจ เพจจะแสดงต่อสาธารณะ แต่หากคุณเลือกที่จะเลิกเผยแพร่เพจ เพจจะแสดงให้เห็นเฉพาะผู้ที่มีบทบาทบนเพจเท่านั้น หมายความว่าคนที่เป็นแอดมินหรือว่าเป็นผู้ดูแลเพจนะครับ ถึงจะมีถึงจะมีเขาเรียกว่าอะไร สามารถแก้ไขหรือว่าสามารถโพสต์อะไรในเพจได้นะครับสำหรับคนที่เป็นแอดมินเท่านั้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่อยากจะให้เพจของเราโชว์ต่อสาธารณะนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้เลยนะครับ เลิกเผยแพร่เพจนะครับ ก็กดไป ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเครื่องหมายถูกตรงเลิกเผยแพร่เพจนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับอ่าโอเคนะครับ ยังไงก็ลองไปทำตามที่ผมแนะนำดูก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ